เนื่องในอภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อาตมภาพ พระศรีวชิราภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ดับเบิลยู บี ที วี สาขาสำนักงานวัดยานนาวา ในนามผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเจริญพร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระบารมีเกิดไกลแผ่ไพศาล เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยสืบไป ตลอดกาลนานเทอญ ขอถวายพระพร